สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงวิธีการสมัครหาเงินจากแอป Shopee นะครับ จากการสมัครเป็นเขาเรียกว่า Affiliate Shopee หรือ นายหน้า Shopee นั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสต็อกของหรือว่าไม่ต้องมีสินค้าเองนะครับ เราเอาสินค้าจาก Shopee นำไปโปรโมทก็คือ ช่วยร้านค้าโปรโมทเราก็จะได้ส่วนแบ่งหรือได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการสมัคร นายหน้า Shopee เพื่อที่จะสร้างรายได้นะครับ ในตัวอย่างก็จะเป็นรายได้ที่ทำการทดลองเล่นมานะครับ ผมก็ได้มายอดตามนี้เลยนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับ อย่างที่บอกทุกคนต้องสมัครเป็นเขาเรียกว่า นายหน้าก่อน ถึงจะมีข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ สินค้านะครับใน Shopee ก็จะมีเป็นค่าคอมมิชชั่นโชว์ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นระบบของนายหน้า Shopee นะครับ ซึ่งใครที่มีแอป Shopee ปกติ ทุกคนต้องสมัครนายหน้าก่อนนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการสมัครนายหน้า Shopee เพื่อที่จะสร้างรายได้นะครับ แนะนำดูคลิปให้จบนะครับ ดูคลิปไปเรื่อยๆ จะได้เข้าใจนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ทำการเปิดแอป Shopee ขึ้นมาก่อนได้เลยนะครับ จากนั้นเข้าไปที่คำว่าฉัน ด้านล่างเห็นไหมด้านล่างขวามือนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาในส่วนของ คำว่า โปรแกรม Affiliate นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลย ก็จะเข้ามาสู่หน้าการสมัคร Affiliate โปรแกรม Shopee นะครับ ก็จะมี 2 ช่องทางให้เราสมัครนะ ก็จะมีในส่วนของ สมัครในแบบ Influencer โปรแกรมนะครับ ช่องทางที่ 1 แล้วก็ช่องทางที่ 2 ก็สมัครแบบ Shopee Social Partner Program นะครับ ซึ่งถ้าเรา ไม่มีผู้ติดตามหรือว่าไม่มีโซเชียลที่แบบ ผู้ติดตามมากๆนะครับ ก็แนะนำให้สมัครในส่วนของ Influencer Program นะครับ สมัครอันแรกนะครับให้เราคลิกในส่วนของคำว่าสมัครเลยนะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหม ในหน้านี้ก็จะมีคำว่าสมัครเลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลย เพื่อที่จะกรอกข้อมูลนะครับ มาถึงในหน้าการกรอกข้อมูลนะครับ ก็จะมีในส่วนของในช่องชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็สามารถกรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็สามารถกรอกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ประเภทบัญชีนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นรายบุคคลนะครับ แล้วก็เลือกคำนำหน้านะครับ ประเทศไทย ก็ทำการกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นการเลือกจังหวัดที่อยู่ รหัสไปรษณีย์รวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์ ทุกคนก็สามารถกรอกได้เลยนะครับ กรอกเป็นภาษาไทยได้เลย หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จทุกช่องเรียบร้อยนะครับก็ทำการคลิกต่อไปได้เลย มาถึงขั้นตอนช่องทางในการโปรโมทนะครับก็จะมีในส่วนของโซเชียลมีเดียที่เราจะใช้ในการโปรโมทสินค้าใน Shopee นะครับทุกคนสามารถเลือกได้ นะครับสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการโปรโมทผ่านช่องทางไหนนะครับเขาจะมีกำหนดก็คือต้องเลือกอย่างน้อย1ช่องทางนะครับ แนะนำให้เลือกช่องทาง TikTok นะครับมันจะง่ายในการ เชื่อมข้อมูลนะครับก็ทำการคลิกที่โลโก้ของ TikTok นะครับ คลิกเข้าไป มันจะขึ้นคำว่า Shopee Affiliate ต้องการใช้ tiktok.com เพื่อลงชื่อเข้าใช้นะครับเราก็สามารถคลิกทำต่อเพื่อทำการเชื่อมกับ TikTok นะครับ ก็จะขึ้นหน้า TikTok ขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับซึ่งถ้าใครมีแอป TikTok อยู่แล้วนะครับก็สามารถเปิดแอป TikTok ได้เลยนะครับคลิกคำว่าเปิด TikTok หรือถ้าใครยังไม่มีแอป TikTok ก็สามารถสมัคร TikTok ก่อนก็ได้นะครับ ก็ทำการเปิดแอป TikTok ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับพอเราเข้ามาในแอป TikTok เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปที่แอป Shopee นะครับ กลับมาที่ Shopee Affiliate นะครับก็จะมีในส่วนของ ช่องให้เรากรอกTikTok User มันก็จะมีช่องให้เราใส่ User ของ TikTok นะครับ วิธีการใส่ User TikTok เราก็ ไปเปิดแอป TikTok ก่อนนะครับเพื่อที่จะ เอา ID TikTok มาใส่นะครับแล้วก็กดยืนยัน ขั้นตอนนี้ก็คือเข้าไปในแอป TikTok นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปในส่วนของโปรไฟล์นะครับเพื่อที่จะนำ ID TikTok ไปกรอกใน Shopee Affiliate ในขั้นตอนถัดไป ในส่วนของ ID TikTok ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ทำการคลิก1ครั้ง ก็เป็นการ Copy นะครับ พอเรา Copy User TikTok เสร็จนะครับก็ย้อนกลับไปที่ Shopee นะครับเพื่อที่จะกรอกในช่อง ก็ทำการใส่ ID TikTok ลงไปนะครับแล้วก็ทำการคลิกยืนยันได้เลย หลังจากที่เราเพิ่ม ID TikTok เสร็จเรียบร้อยก็จะมีข้อความขึ้นมา บัญชีนี้ยังไม่ยืนยันตัวตนกรุณาดำเนินการต่อเพื่อยืนยันบัญชีนะครับก็จะมีในส่วนของ ช่องด้านล่างนะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกเป็นTikTok นะครับแพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็เลือก ผู้ติดตามใน TikTok เท่าไหร่ก็จะมีให้เราเลือกนะครับก็สามารถเลือกได้เลยด้านล่างตรงนี้นะ ในช่องตรงนี้เป็นการเลือกผู้ติดตามใน TikTok นะครับทุกคนสามารถเลือกได้เลยผู้ติดตามเท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของหมวดหมู่เฉพาะนะครับทุกคนก็สามารถ เลือกได้เลยนะครับเราจะโปรโมทสินค้าแบบไหนนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยแล้วก็ ประเภทของ Affiliate ก็สามารถเลือกได้นะครับ มาดูในส่วนของ ช่องให้เราเลือกในส่วนของตรงนี้นะครับการแนะนำเพื่อนโปรดใส่รหัสอ้างอิงนะครับเดี๋ยวผมจะเปะไว้ด้านล่างในส่วนของรหัสผู้แนะนำนะครับ ก็ทุกคนสามารถกรอกในช่องเพื่อที่จะ ให้เครดิตผู้แนะนำนะครับก็คือรหัส ผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปะไว้ด้านล่างนะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับการแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็ใส่รหัสผู้แนะนำตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปให้ก็คือ A9JJ6WP นะครับให้เราใส่รหัสนี้เลยก็คือรหัสผมเองนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลครบทุกช่องทางนะครับมันก็จะมีคำว่าส่งนะครับทุกคนก็สามารถคลิกส่งเพื่อที่จะสมัครนะครับส่งใบสมัคร การสมัครก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็รอทาง Shopee อนุมัติในการสมัครนะครับเราก็คลิกไปที่ Shopee ตอนนี้ได้เลย หลังจากที่เราสมัครลงทะเบียนเสร็จนะครับก็จะมีอีเมลแจ้งเตือน ลักษณะแบบนี้เลยก็คือการ ลงทะเบียนเรียบร้อยสำหรับการสมัคร Shopee Affiliate Thailand นะครับก็จะมีอีเมลขึ้นมาแบบนี้เลย แต่ยังไม่ผ่านนะครับจะต้องรออีกหนึ่งอีเมลนะครับอาจจะต้องใช้เวลา 1-5 วันทำการนะครับ ถ้าเราสมัครผ่านก็จะได้รับอีเมล อันที่2แบบนี้เลย สำหรับอีเมลที่เราสมัครผ่านนะครับก็จะได้รับอีเมลแบบนี้เลยนะครับยินดีด้วยนะครับคุณได้เข้าร่วมโปรแกรม Shopee Affiliate โปรแกรมนะครับก็จะได้รับ อีเมลที่2แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือการสมัครผ่านเรียบร้อยนะครับ วิธีการเข้าไปเช็คในส่วนของการสมัครในแอป Shopee นะครับก็ เปิดแอป Shopee ขึ้นมาเพื่อที่จะ เข้าไป เอาลิงก์สินค้าไปโปรโมทนะครับ เปิดแอป Shopee ขึ้นมานะครับจากนั้นไปที่เมนูฉันนะครับแล้วก็ คลิกเข้าไปในส่วนของ คลิกเข้าไปในส่วนของโปรแกรม Affiliate เราก็จะเห็นในส่วนของสินค้านะครับที่เราสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่น นี่เลยก็จะมีค่าคอมมิชชั่นโชว์ขึ้นมานะครับเราต้องการโปรโมทสินค้าชิ้นไหนเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ โปรโมทร้านค้าก็ได้นะครับแล้วก็ข้อเสนอพิเศษต่างๆพวกแคมเปญทุกคนสามารถ เลือกใช้งานได้เลยนะครับรวมไปถึงค่าคอมมิชชั่นพิเศษต่างๆนะครับทุกคนก็สามารถ เข้าไป ดูรายการได้เลยนะครับเราต้องการโปรโมทแบบไหนนะครับ อย่างเช่นนะครับเราต้องการโปรโมทสินค้า ชิ้นนี้แล้วกันนะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปที่สินค้า ก็จะเห็นข้อมูลนะครับนี่เลยก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอัตราค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ ค่าคอมมิชชั่นโดยประมาณนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า แชร์เพื่อสร้างรายได้เห็นไหมตรงนี้เลยนะครับเราก็สามารถคลิกแชร์เพื่อสร้างรายได้ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการจะแชร์ข้อมูลนะครับหรือว่าจะคัดลอกลิงก์นะครับจะง่ายที่สุดนะครับเราก็สามารถ คัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับคลิก ก็เป็นการคัดลอกลิงก์นะครับจากนั้นเราต้องการโปรโมทที่ไหนนะครับเราก็เอาไปโพสต์ได้เลยอย่างเช่นเราเล่น Facebook อยู่ใช่ไหมเราก็สามารถเอาไปโพสต์สินค้าใน Facebook ได้เลยนะครับ สินค้าที่เราโพสต์นะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับถ้ามีลูกค้าสนใจนะครับเราก็ลูกค้าก็จะคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งมาที่แอป Shopee เห็นไหมก็เป็นการ สั่งซื้อผ่านลิงก์ของเรานะครับเราก็จะได้ส่วนแบ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ใช้ลิงก์นะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลย ในส่วนของวิธีการตรวจสอบรายได้นะครับก็ทุกคนสามารถเข้าไปในส่วนของ รายได้ ถ้าเรามีรายได้ค่าคอมมิชชั่นก็จะแสดงขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สินค้าที่อยู่ในหน้าหลักของ Shopee นะครับทุกคนสามารถ เอาสินค้านะครับในหน้าหลักของ Shopee เอาไปครอบก่อนนะครับก็คือเอาไปแปลงลิงก์ก่อนถ้าเรา สนใจที่จะโปรโมทสินค้าในหน้าหลักของ Shopee นะครับทุกคนต้อง ทำการแปลงลิงก์ก่อนนะครับวิธีการแปลงลิงก์นะครับสมมุติเราสนใจสินค้าชิ้นนี้ใช่ไหมเราจะเอาสินค้าชิ้นนี้ไปโปรโมทนะครับคลิกเข้าไปที่สินค้านะครับแล้วก็ ทำการคลิก แชร์สินค้านะครับคลิกแชร์สินค้าก่อน แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ หลังจากที่เราคัดลอกลิงก์เสร็จนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เมนูฉันนะครับแล้วก็ไปที่โปรแกรม Affiliate จากนั้นไปที่บัญชีผู้ใช้ด้านล่าง เราก็จะเห็นในส่วนของคำว่าแปลงลิงก์เห็นไหมนี่เลยนะครับให้เราคลิกเข้าไป เราต้องทำการแปลงลิงก์ก่อนนะครับในกรณีที่เราเอาสินค้าในหน้าหลักของ Shopee นะครับ ที่ไม่ใช่ในหน้าโปรแกรม Affiliate นะครับเราก็ทำการ วางลิงก์สินค้าที่เรา Copy มา วางลงไปในช่องนี้เลย หลังจากที่เราวางลิงก์สินค้าเสร็จก็ทำการคลิกแปลงด้านล่าง ลิงก์สินค้าก็จะถูกแปลงเรียบร้อยนะครับจากนั้นคลิกแชร์ด้านล่าง แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปโปรโมทนะครับก็เวลามีคนสั่งสินค้าเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ในส่วนของวิธีการ ตั้งค่าบัญชีการรับเงินต่างๆนะครับทุกคนสามารถเข้าไปในส่วนของ payment setting นะครับเพื่อที่จะ ตั้งค่าข้อมูลต่างๆนะครับในส่วนของการตั้งค่าบัญชีทุกคนสามารถไปเพิ่มช่องทางในการรับเงินได้เลยนะครับก็เดี๋ยวคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ในคลิปต่อไปก็จะมาแนะนำวิธีการ กรอกข้อมูลในการรับเงินต่างๆนะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับใครมีไม่เข้าใจขั้นตอนไหนคอมเมนต์สอบถามด้านล่างได้เลย